สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีวันเสาร์เนาะค่ะนาะมม้นนี่คุณแม่ก็ได้เตรียมของอาส,สาสมสัเบียงบุญในอีกมือน,นึงเนาะค่นะนาะเตรียมใส่บาตรแด่ดพกเนาะเป็นานะ่าเนาะบำรุงกพระพุทธศาสนาเนาะค่นะนาะขอบุญนี้จงเกิดแก่ผู้พบเห็นขอบุญนี้จงเกิดมักเกิดผลแก่สายตาที่ผู้อามองมานะคะขอบุญกุศลนี้จงไปอา ให้แก่กัลยาณมิตรของช่องสาวลินทุกคนนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ขอให้ท่านพบแต่ความสุขนะคะปลอดโรคปลอดภัยเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทุกท่านทุกองค์เด้อค่ะเด้อจ้าล่อใส่บาตรน้ำกันเด้อค่ะเด้อาบบนี้วันนี้วนผ่ายอยอนอ่ะโมเมนต์ว่นผ่านัา่ง ร้านค้ามาเปิดแล้วก็จะมีคนเข้ามาทักทายเนาะ,ะซาบาก็ออกมาตั้งแต่ตีสี่แล้วออกมาเก็บบรรยากาศแล้วก็เดินช้าสลับไวเพื่อแกว่งแขนอะไรอ่านะคะทำให้ร่างกายได้ยืดหยุ่นเนาะหลังจากนั้นก็เตรียมสัมภาระที่จะใส่บาตรสะสมสะเบียงบุญนะคะ เสียงนกการ้องเจ้วเจ้วอ่าเมื่อเราได้ฟังแล้วก็เหมือนนะอามาขับกล่อมเพลงให้เราฟังเนาะเสียงของเธอช่างมีสเสน่ห์ละเกินเจ้วเจ้วจำนันจานะคะฝากในเด้อค่ะฝากคลิปหน่อยๆของช่องซาวลินช่องหน่อยๆไว้ในอ้อมใจของพี่น้องจะก,กวางจะกข้าวในเด้อค่ะ